สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ แยกอาร์ทีเมียและการอนุบาลลูกปลานะครับ อันดับแรกเราก็เป่าอันนี้ทางร้านเป่าไว้สามขวด ขวดที่หนึ่ง ขวดที่สอง ขวดที่สาม จากรูป จากวิดีโอนี้นะครับ เห็นว่าเราทิ้งไว้สักประมาณห้านาที ตัวจะเริ่มลงมา เริ่มลงมาแล้วนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเปิดวาล์ว เปิดวาล์วทุกตัวเลยนะครับ ลงมาในผ้ากรองที่เราได้เตรียมไว้นะครับ อ่า ในชุดอุปกรณ์เราก็จะมีให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วแต่ใครจะไปดัดแปลงเอานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดวาล์วลมดูนะครับ อ่า อันนี้ผมได้เปิดวาล์ว ออกแล้วนะครับ จะเห็นตัว จากขวดวิ่งลงมานะครับ อืม ตาม ตามวิดีโอนี้เลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอ ไม่ควรไป ที่อื่นนะครับ ควรรอเพราะว่าเราต้องการเป่า เราต้องการปล่อยแค่ สุด คอขวดแค่นั้นเอง ถ้าเราปล่อยหมด มันก็จะมีเปลือกที่ลอยลงไปนะครับ อ่า เดี๋ยว ผมจะให้ดูนะครับ อ่า ลักษณะนี้นะครับ ที่จะเป็นเปลือกไข่ที่ลอยที่เราไม่ควรปล่อย ลงหมด อันนี้ผมปิดวาล์วไว้ให้ดูนะครับ ปกติถ้าเราทำเองที่บ้านเราไม่ต้องปิดวาล์วก็ได้นะครับ เราก็แค่ดึงสายออกจากผ้ากรอง ดึงสายออกจากผ้ากรองแค่นั้นก็ได้ครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ควรจะเหลือไว้ประมาณนี้ ไม่ควรปล่อยออกหมด อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการต่อไปครับ คือเราก็หยิบ อ่า ตัวอาร์ทีเมียเนี่ยครับ ที่เราปล่อยออกมาเมื่อกี้ บีบเอาน้ำออกสักหน่อย แล้วแต่เราจะ ทำแบบไหนก็ได้ครับ คือให้มันเสด็จเสด็จเอาแต่ตัว อ่า อันนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่า เราก็ เอาภาชนะใส่น้ำถ้วยหรือกระมังอะไรก็ได้ครับ น้ำบางคนก็ถามว่าน้ำ ประปาได้ไหม คือมันได้ปกติครับ ใช้ได้หมดทุกน้ำครับ อันนี้น้ำประปาครับ อ่า เราก็ดึงนี้ออก ดึงออกปึ๊บ อ่า อันนี้เราได้ตัวผลผลิตจากสามขวดนะครับ ขวดหนึ่งผมเป่าประมาณช้อนชาครึ่ง ช้อนชาหน่อยๆ ก็ตีประมาณสามช้อนชา ตีสักสี่ช้อนชา บนมือผมนี่นะครับ อ่า เราก็เทลงบนน้ำที่เราเตรียมไว้เลยครับปึ๊บ นี่มันก็จะเริ่มวิ่งลงข้างล่าง เราก็ไม่ต้องสนใจอะไรครับ อ่า เราก็กลับผ้ากรองเลย เอาด้านด้านคว่ำลงปึ๊บ อ่า อันนี้เราก็ เห็นว่าตัวมันมีจม คือเราต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เพราะว่าตัว มันจะวิ่งขึ้นอยู่ ขึ้นลอยขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเห็น รูปหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่า นี้เราก็ทำผ้ากรอง เตรียมผ้ากรองรอเพื่อจะกรองอีกรอบหนึ่ง อ่า อ่า บางคนสงสัยว่ามันรอนานไหม ระหว่างที่เรารอ เราก็ ว่างตอนนี้เราเอาขวดที่เราเป่าเมื่อกี้ไปล้างดีกว่า อ่า ผมก็ได้ล้างขวดเสร็จแล้วครับ เนี่ย เห็นตัวไหมครับ อืม ระหว่างเราล้างขวดเราก็จะได้ อ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ใน ตัวขึ้นมายุบยุบเลยนะครับ ให้ดูกันแบบชัดๆเลย วิธีต่อไปผมก็จะทำการเทเจ้าตัวเนี้ย ลงบนผ้ากรองนะครับ ค่อยๆเท อ่า อ่า อันนี้ผมทำคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ผมเทเกือบหมดแล้วนะครับ อ่า เคล็ดลับของมันก็คือว่าเรา ไม่ควรเทหมด เพราะว่ามันมีไข่ที่จมอยู่ตรงก้นๆนะครับ เราก็จะแคงเอาเฉพาะส่วนที่เป็นตัว เพื่อหลีกเลี่ยงของเปลือกไข่ที่จมนะครับ อ่า เราก็จะเหลือเปลือกไข่ที่จม ไม่ต้องเสียดายนะครับ บางคนก็เอาน้ำไปร่อนเอาอีก อ่า หรือว่าเป็นเศษๆเราก็ทิ้งไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวเรานี่ครับ เห็นเห็นแดงๆเน้นๆครับ นี่ครับ ผลที่เราแยกเรียบร้อย แทบจะไม่เห็นเปลือกไข่เลยนะครับ จะได้ตัวล้วนๆ ถ้าทำตามวิธีการทำที่ผมแนะนำไปนะครับ หรือใครจะดัดแปลงก็ได้นะครับ อ่า ก่อนต่อไปเราก็เตรียมน้ำเหมือนเดิมครับ เราก็เทใส่เหมือนเดิม อันนี้ก็คือ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ในการเป่าอาร์ทีเมีย จากทางร้านของ Phol Betta นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ล้างผ้ากรองเตรียมผ้ากรองไว้ รอบต่อไปเลยแล้วกันระหว่างรอ พอมาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับ บางคนก็ถามว่าเออแล้วอย่างนี้เราจะให้ลูกปลายังไงครับ เราแล้วแต่เราจะ เราจะตักใช้ช้อนตักให้ลูกปลาเลยก็ได้ แต่ทางร้านจะใช้ขวด หาซื้อด้วยทั่วไปนะครับ อ่าอย่างนี้ทางร้านก็จะมาต่อออก ใส่ใส่สายออกซะหน่อย เพื่อเป็นปลายาวๆเวลาเราให้ลูกปลา เดี๋ยวง่ายขึ้นเราก็ตักเจ้าตัวอาร์ทีเมียนี้ลงในขวดนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอตัก แป๊บนึงนะ อ่าอันนี้เราจะมาให้ลูกปลากันนะครับอ่า ปลาก็มีอยู่ พอสมควร อ่าวิธีให้ก็ไม่ยากครับก็คงจะ พอจะรู้นะครับ อันนี้ก็คือพวกลูกปลา ที่รอกินเจ้าอาร์ทีเมียนะครับ เราก็ที่ให้เราก็แค่โรยให้ลูกปลากิน ตามปกติครับโรยไปทั่วๆนะ เราหรือเราจะไม่มีอุปกรณ์เราก็ใช้ช้อนก็ได้นะครับอันนี้ทางร้านขอเป็น อ่า มีลูกปลาก็จะเยอะกล้องนี้ ติดเยอะหน่อย อันนี้เราก็จะให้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 ไป เป็นช้อนก็ได้นะครับ เราให้โรยไปทั่วๆถามบางคนก็ถามว่า ให้ กี่มื้ออ่าทางร้าน คิดว่าให้มื้อเดียวก็พอนะครับอ่าอันนี้สังเกตดูได้ง่าย อันนี้ลูกปลาได้ประมาณ คิดว่าน่าประมาณสิบกว่าวันได้แล้ว โตขนาดนี้แล้ว เขาเห็นอาร์ทีเมียเขาก็จะไล่กินไล่งับ อาหารบางคนถามว่า ทำไมต้องเป็นอาร์ทีเมียไรแดงก็ได้คือสำหรับคนที่หาไรแดงไม่ได้นะครับ อาร์ทีเมียนี่ก็ ที่ทำก็ไม่ยาก บางคน บางคนคิดว่ามันยากแต่ถ้าเราไม่ลองทำก็ไม่รู้นะครับอ่า นี้เราก็โรยโรยให้พอสมควรเรากะเอานะครับว่า ให้เยอะให้น้อย ก็โรยให้ทุกบ่อเลยครับ อ่าอันนี้ก็ เหมือนกันนะครับ เลยให้เลย อ่าเดี๋ยวเขาก็จัดการของเขาเอง ตัวอาร์ทีเมียนี่มันจะดีกว่าไรแดงนะครับ ตัวจะค่อนข้างเล็กมาก อาหารที่มีชีวิต เหมือนคนเราครับ ต้องเลือกกินสิ่งที่ดีๆ ของเป็นกับของตายอ่ะ เราก็ให้ อย่างปลาจะเลือกกินของที่เป็นถ้าส่วนใหญ่ดูคอกนี้กันนะครับ อย่างปลาที่เรา ให้เมื่อกี้เป็นปลาที่เราลงหลังจากสิบวันแล้วเราลงอ่างเลี้ยงจริง ส่วนปลาที่เราเพิ่งเพาะใหม่ อันนี้ปลาได้ประมาณ เกือบจะประมาณเก้าวันแล้วครับ อ่า พรุ่งนี้จะลงบ่อเลี้ยงจริง อันนี้ก็ให้กินตั้งแต่วันที่ห้าเลยครับ อ่า คอกนี้ Super Red นะครับ ให้ดูจำนวนปลาที่กินอาร์ทีเมีย ปลารอดเยอะครับ คอกนี้ติดเยอะมากครับ ทีให้ก็โรยบางๆเบาๆ ให้เขา จะสะดวกสบายหน่อยครับ ถ้าเราใช้อุปกรณ์ช่วยเสริมนิดนึง อ่า นี้เราไปดัดแปลงนอกเหนือจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมก็มีการให้หลายๆแบบอยู่ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เราก็ ไม่ควรให้เยอะให้แค่พอประมาณนะครับ อ่า หลังจากนั้นแล้ว ที่ผมบอกว่าให้ควบคู่กับพวกอาหารบดไฮเกรด อ่า ผมยกตัวอย่างให้นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือไฮเกรดนะครับ ค่อนข้างจะละเอียดมาก อันนี้ผมบดแล้วนะครับ อืม นี่ครับ จะละเอียดมาก หลังจากที่เราให้อาร์ทีเมียไปเราก็โรย บางๆบนผิวน้ำนะครับ อ่า ไม่ต้องเยอะนะครับ โรย เพราะว่า มันอาจจะช่วยในเรื่องของ อาหารเสริมให้ปลาด้วยนะ อ่า ประมาณนี้ครับ กองนี้ Super Red อันนี้ ตัวพ่อครับสุดหล่อ อ่า ทางร้านของ Phol Betta ก็ จบวิธีการเป่าอาร์ทีเมียและการ ให้ลูกปลาแรกเกิดเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ หรือจะ inbox มาก็ได้ครับ อ่า สูตร สูตรถามว่าห่วงไหมไม่ห่วงครับ คือทางร้านเราอยากให้ อ่า การเลี้ยงปลากัดของบ้านเรา เจริญก้าวหน้าไปกว่านี้นะครับสำหรับอันนี้คือสำหรับคนที่หาไรแดงไม่ได้จริงๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ